สวัสดีครับ ส่งงานลูกค้าสั่งทำไว้ครับ วันนี้ 31 สิงหาคม 2564 นะครับ ตัวแรกนี่เป็นท้ายไม้สาทรนะครับ รางไม้มะค่าแต้ พร้อมยิงอยู่ 3,800 บาทนะครับ ตัวที่สองไม้ประดู่นะครับ รางประดู่ พร้อมยิงอยู่ 3,000 นะครับ แล้วก็จะมีไม้สักนะครับ รางประดู่ พร้อมยิงกระบอกละ 2,500 บาทครับ แล้วก็จะมีรางอลูมิเนียมนะครับ 3,000 บาท ไกเป็นไกกล่องนะครับ ไกกล่องสแตนเลสมีเซฟนะครับ ปีกอลูมิเนียม 50 เซนครับผม สนใจสั่งทำได้ครับผม